สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านในเมืองทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาอธิบายในส่วนของใบงานวิทยาศาสตร์นะครับ ที่นักเรียนนำไปทำที่บ้านนะครับ เผื่อนักเรียนบางคนไม่เข้าใจว่าต้องทำอย่างไรนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะบอกว่านักเรียนจะทำแต่ละใบงานอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ เรามาดูใบแรกนะครับ ใบแรกนะครับจะเป็นในเนื้อหาของวิชาชีวิตของสัตว์นะครับใบแรกก็จะถามว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์มีอะไรบ้างนักเรียนดูใบแรกนะครับ ของครูก็จะเป็นภาพสีมันก็จะดูง่ายหน่อยนะครับแต่ที่ส่งให้ไปให้นักเรียนไปเป็นภาพขาวดำนะครับนักเรียนก็ ค่อยๆค่อยๆสังเกตก็แล้วกันนะครับภาพแรกเป็นภาพแมวนักเรียนก็ดูว่าแมวเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารนักเรียนก็ติ๊กถูกไปให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับช้างกินอะไรเป็นอาหารสิงโตกินอะไรเป็นอาหารนกกินอะไรเป็นอาหารเห็นไหมครับใบแรกง่ายมาก เสร็จแล้วต่อไปใบที่2นะครับใบที่2ก็จะถามว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับให้นักเรียนเลือกนะครับ2ภาพนะครับจากรูปสัตว์ทั้ง5รูปนะครับให้นักเรียนเลือกมา2ชนิดนะครับที่นักเรียนชอบหรือที่นักเรียน คิดว่ามันวาดง่ายก็ได้นะครับนักเรียนก็เลือกมามีปลาเป็ดกบกระต่ายนกให้หนูเลือกมานะครับแล้วก็เลือกมาวาดที่ช่องว่างช่องที่1นะครับแล้วก็ช่องว่างช่องที่2จาก5ตัวให้เลือกมา2ตัวตัวอะไรก็ได้เข้าใจนะครับเมื่อวาดเสร็จแล้วให้หนูตอบคำถามด้วยว่าสัตว์ที่หนูวาดชื่ออะไร แล้วก็ปัจจัยอะไรบ้างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของพวกเขานะครับของสัตว์เหล่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิตของ สัตว์นะครับส่งไปนักเรียนก็จะได้คำตอบในส่วนของ 1.2 และ 2.2 นะครับต่อไปแผ่นที่3นะครับแผ่นที่3จะเป็นในเนื้อหาของเรื่อง วงจรชีวิตของสัตว์นะครับหรือในทางวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกกันว่าวัฏ จักรชีวิตของสัตว์นะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ด้านบนก็จะมีคำว่าหนอนผีเสื้อดักแด้นะครับนักเรียนแก้ตรงนี้เป็นสระแอให้คุณครูด้วยนะครับมีไข่มีวัฏจักรชีวิตผีเสื้อให้หนูนำคำทั้ง5คำเหล่านี้นะครับมาเติม นะครับในช่องว่างเหล่านี้ครับให้มันถูกต้องสอดคล้องกับภาพนะครับโอเคไหม จากนั้นเมื่อเติมเสร็จแล้วเขาก็จะมีให้นักเรียนเนี่ยเติมคำให้มีความสัมพันธ์กับเนื้อหานะครับเช่นผีเสื้อเมื่อเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยจะจุดๆมีลูกโดยการจุดๆเมื่อไข่ของผีเสื้อฟักออกมาจะเป็นจุดๆหนอนจะเป็นจุดๆหลายครั้งจนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจากหนอนจะกลายเป็นอะไรหนูก็นำคำเหล่านี้ครับข้างบนเนี่ยครับนำคำข้างบนเนี่ยครับ7คำเนี่ยมาเติมในช่องว่าง7ช่องว่างให้ถูกต้องโดยมีความสัมพันธ์ กับเนื้อหาเหล่านี้นะครับง่ายไหมครับง่าย ต่อไปใบต่อไปนะครับเป็นเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์อีกแล้วนะครับโดยใบนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องทำงานเยอะนิดนึงนะครับคุณครูจะมีรูปตัวหนอนรูป กบนะครับอันนี้ให้ มีกบนะครับกบแล้วก็มีในเรื่องของผีเสื้อมีเรื่องของลูกออส ดักแด้แล้วก็มีกบตัวเต็มวัยอีกตัวหนึ่งให้หนูเลือกกบตัวเต็มวัยด้านบนหรือด้านล่างก็ได้วาดมานะครับแล้วก็มีไข่ของผีเสื้อไข่ของกบนักเรียนจะสังเกตว่าไข่ของกบมันจะมีวุ้นหุ้มอยู่เนาะเพราะว่ากบเนี่ยมันปฏิสนธิภายนอกโดยมีน้ำเป็นตัวกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไข่ของมันก็จะต้องมีวุ้นเพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมนะครับ อ่ะจากนั้นเมื่อมีรูปแล้วก็จะมีตัวหนังสือมีหนอนผีเสื้อดักแด้นะครับดักแด้ตรงนี้ต้องเป็นสระแอนะครับมีไข่มีวัฏจักรชีวิตผีเสื้อให้นักเรียนนำรูปเหล่านี้นะครับมาวาดลงในนี้ครับวาดให้เป็นในเรื่องของวัฏจักรนะครับแล้วก็เขียนตัวหนังสือใต้ภาพที่วาดด้วยนะครับเนี่ยคุณครูจะมีช่องว่างให้นักเรียน2ช่องบางคนไม่รู้ว่าวาดยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดตัวอย่างให้ดู วาดอย่างนี้นะครับวาดลักษณะอย่างนี้นะครับก็มีไข่มีตัวหนอนมีดักแด้มีผีเสื้อตัวเต็มวัยแล้วก็เขียนข้างกลางว่าวงจรชีวิตของผีเสื้อหรือจะเขียนว่าวัฏจักรผีเสื้อหรือจะเขียนว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราเลย อ่ะ ไม่งงเนาะเอารูปเหล่านี้มาวาดให้เป็นรูปวงจรชีวิตนะครับ จากนั้นนะครับใบต่อไปจะเป็นในเรื่องของวัตถุรอบตัวเรา นะครับวัตถุก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะครับแบ่งออกเป็นวัตถุที่มีชีวิตกับไม่มีชีวิตโต๊ะเก้าอี้ก็เป็นวัตถุนะครับโดยรูปภาพเนี่ยคุณครูก็จะยกตัวอย่างมาเป็นรูปของบ้านที่ทำจากไม้นะครับแล้วก็หลังคามุงด้วยกระเบื้องนะครับอ่ะแล้วก็มีปูพื้นด้วยกระเบื้องด้วยนะครับนักเรียนก็ดูภาพสีในคลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับจากนั้นคุณครูก็จะมีคำถามว่าบ้านทำจากวัสดุอะไรบ้างนักเรียนก็ตอบมา คำถามที่2นักเรียนคิดว่าหากรื้อถอนบ้านข้างบน ข้างต้นก็คือหากรื้อถอนบ้านภาพนี้ครับ สามารถนำวัสดุที่รื้อถอนมาทำสิ่งอื่นอะไรได้อีกบ้างหนูก็ตอบมานะครับ นะครับข้อ3ยกตัวอย่างวัตถุที่สามารถแยกเป็นชิ้นย่อยแล้วก็สามารถเอามาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ยกตัวอย่างมานะครับใบงานต่อไปนะครับอันนี้ก็ง่ายเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับจากภาพที่1จะเป็นภาพกล้วยตากหลายคนเคยทานนะครับกล้วยตากหลายคนเคยทานนะครับ กล้วยตากเนี่ยเดิมทีมันเป็นกล้วยสุกใช่ไหมนักเรียนมีเนื้อสีขาวใช่ไหมครับพอมันไปตากหรือไปอบเนี่ย มันโดนอะไรลูกมันโดนความร้อนใช่ไหมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรบ้างมีสี มีรูปร่าง มีกลิ่นเปลี่ยนหรือเปล่านะครับนักเรียนก็ตอบมาว่ากล้วยเมื่อนำไปผึ่งแดดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรตอบมาสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับข้อ2สิ่งใดที่ทำให้กล้วยเปลี่ยนแปลงง่ายมากเลย นะครับต่อไปข้อ2ใหญ่ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งในแก้วและตอบคำถามภาพที่1เป็นภาพน้ำแข็งนะครับที่เป็นก้อนๆนะครับภาพที่2เมื่อตั้งทิ้งไว้มันจะกลายเป็นหลอมเหลวเป็น น้ำนะครับทีนี้คำถามถามว่าเด็กๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหนูก็อธิบายมาให้คุณครูเข้าใจอธิบายเป็นประโยคนะครับไม่ใช่อธิบายเป็นคำเช่น เย็น ละลายอย่างเงี้ยไม่ได้หนูต้องอธิบายเป็นประโยคน้ำแข็งมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างไรนะครับต่อไปข้อ2สิ่งใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นหนูก็ตอบมาว่าน้ำแข็งที่มันเป็นก้อนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำสะอาดได้อย่างไร นะครับโอเคนะครับ ในเฟสแรกก็จะมีเท่านี้นะครับต่อไป จะมีอีก3ใบนะครับ3ใบไม่ยากนักเรียนดูใบแรกเป็นวงจรชีวิตของสัตว์อีกแล้วครับนักเรียนเป็นรูปนะครับเป็นรูปนะครับแล้วก็มีคำว่ายุงไข่ลูกน้ำตัวโม่งหนูก็เติมให้ถูกต้องโอเคไหม ภาพที่2ไข่ตัวหนอนดักแด้ผีเสื้อหนูก็มาเติมให้ถูกต้องตามรูปนะครับแล้วก็ระบายสีด้วยนะครับใครระบายสีมาก็จะได้คะแนนเพิ่มนะครับในส่วนของความสวยงามความขยันนะครับอ่ะต่อไปนะครับแผ่นที่2ก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุวัสดุแบ่งออกเป็น2ประเภทคือวัสดุธรรมชาติกับวัสดุสังเคราะห์นะครับ ด้านบนก็จะมีไม้สักมีหวายมีไม้ไผ่มีพลาสติกมีเหล็กนะครับนักเรียนก็เอามาเติมในไข่2ลูก2ฟองนะครับวัสดุธรรมชาติอะไรไม้สักเป็นวัสดุธรรมชาติหรือเปล่าถ้าเป็นก็มาใส่ตรงนี้ถ้าไม่เป็นเป็นวัสดุสังเคราะห์ก็มาใส่ตรงนี้โอเคไหมครับ อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายเป็นในส่วนของสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับให้หนูนำคำเหล่านี้ครับลูกมาเติม ในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องเช่นข้อ10นายช่างใช้เครื่องมือจุดๆๆแล้วก็มีคำว่าเหล็กทำเป็นประตูและหน้าต่างหนูก็ไปดูข้างบนเอ๊ะเอาอะไรมาเติมดีนะ เอาอะไรมาเติมดีนะนายช่างใช้เครื่องมืออะไร เครื่องมือตัดหรือเครื่องมือหลอมหรือเครื่องมือตากแดดหรือเครื่องมือไหม้นักเรียนก็เลือกมานะครับเลือกห้ามซ้ำกันนะครับแต่ละข้อ ก็ห้ามซ้ำกันก็คือว่ามันมีพอดีกับคำตอบด้านบนนะครับโอเค ในส่วนของใบงานชั้นป.3 ก็มีแค่นี้นะครับใบงานนี้ก็จะ ให้เวลาทำ1เดือนนะครับก็คือเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็อาจจะยืดยาวต่อไปเราไม่รู้นะครับว่าเดือนหน้านี้จะปิดหรือเปล่าแต่ในส่วนของเดือนสิงหาคมก็มีใบงานเท่านี้นะครับนักเรียนก็ค่อยๆทำไปนะครับวันละใบ2ใบวันละใบ2ใบนะครับในสถานการณ์โรคระบาดโควิดอย่างนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักเรียนจะต้องรักษาสุขภาพร่างกายของนักเรียนให้ดีที่สุดนะครับพยายามอย่านอนดึกนะครับถ้าเรานอนดึกเนี่ยภูมิคุ้มกันเราก็จะต่ำนะครับอีกอย่างหนึ่งออกจากบ้านนักเรียนก็ต้องสวมแมสทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมใหม่เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทบทวนใหม่นะครับขอให้นักเรียนทุกคนอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ